พญาง้อหูเพิ่นว่า ง่อยบ่พอนี่มันสิบปีแล้วบ่
ว้าว
เฮาก็เห็นตัวแรกนี่ละ
ผมพอแต่ยังน้อยผมเด้อผมนี่
เขามาสนาม หมายถึงว่าเขามาในสนาม
ครับ
<laughs> นี่ครับ
รุ่นคุณปูได้ครับนี่
รุ่นคุณปู่เบิ่งพญาง้อหู
โอ้ย
อุ้ยหัวใหญ่ ซ้ำทั้งสีพุ่น หู ตกใส่หน้าแข้งตัวนี้ <laughs> ถ่ายสูงร้อยเจ็ดสิบ
หูลากหูลากครับหูลาก
หูลากพื้นเลย
สี่หมื่นกว่าครับ
สี่สิบห้าห้องไว้
การตัดหูสุดนี่ยาวเติบอยู่เด้อนี่
โอ้คักแน่ เห็นได้หมดแล้วเด้อ เบิ่งอีกคักๆก่อน นี่ครับใครสนใจรุ่นนี้ครับสี่สิบห้าคะแนน พญาง้อหูท้ายสูงร้อยเจ็ดสิบบ่อยู่ข้างนอกนี่สองเมตรสองเมตรเศร้าบ่อยู่ ครับใหญ่ยาวอาลาดเลย พญา งัวหู นี่ละโอ้ ดังมิดเลย เอาใครสนใจโทรมาตามเบอร์เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ละที่เด็ดเนาะพญางัวหูมือนี่
ครับมีตัวเดียวละมือนี่
ใหญ่ที่สุดในตลาดในสนามมือนี่ละ งัวเป็นสามพันตัวมือนี่ต้นนี้ใหญ่ที่สุดเลยมือนี่ ที่เด็ดที่เด็ด พอค่าไฟแห้งมือนี่ เออเอาคักๆเอา เอาละบาดนี้
นั่นละเว้นกรรมมันก็บ่ได้อยู่โดนปานใดดอกมันก็อยู่อ้อมๆแอบๆนำ
ป้าดนี่ครับมือนี่งัวเข่าหลายครับสนามแตกอีกมือหนึ่งครับ บรรยากาศคึกคักหนาแน่นครับตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันอาทิตย์ที่เก้าครับ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมือนี้โอ้ยนี่ครับเบิ่งเอาครับ งัวหลาย คนสื่อก็หลายคนขายก็หลายคือกัน เฒ่าแก่เวียดเฒ่าแก่ไทยเคียงเนื้อ นายห่างเขาหลาย สนุกเลือกอีกนะครับงัวไทยงัวเหลียงงัวสาวงัวทองงัวเนื้อ ปูน้อยๆนะครับ อ้าวสำรวจอัปเดตราคาวัว ไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ อ้าวไปหาพอพัน เอาไปแกงใส่ขี้เหล็กเพิ่นว่า หูสายหูเอาง่ายๆ เปิดราคาไว้
สี่หาครับ
สี่สิบห้าคะแนน โอ้รุ่นพิมพ์นิยมครับรุ่นสายอนุรักษ์
สีเบิร์ดได้ครับ
รุ่นนี้หายากแล้ว
สีเบิร์ดแล้วสีเบิร์ดแล้ว
ส่วนมากเขาเอาเก็บไว้นะครับผม <laughs> คันเป็นผ้าก็เป็นผ้าเก่า
ครับ เปิดกูออกมาแล้วมานี่
เนี่ย เปิดกูออกมาแล้วมือนี่สี่หมื่นห้าพัน
ครับพ่อต่อไรต่อไร
โอ้ยนี่ครับสุดยอดอลังการงานสร้าง โอ้ดำคือเรือ ท้ายสูงนี่ร้อยเจ็ดสิบบ่อยู่หรอก ดำคือเรือเลย ใส่เงา คุณแล้วลองมึงไหมไอ้สูงเท่าไรบุนี่ <laughs> ถึงวะ แจ้งแม่สูงเท่าไรแล้วลองมึง โอ้ใจเย็น <laughs> อย่าหยอกเพื่อน ไปหยอกว่านี่ <laughs> เอาเอาหูไปใส่กี่เล็กเนี่ยไอ้ยักหน่อย นี่ครับ โอ้คักแน่แห้ง
ครับพญาหูครับ ราคาเปิดเท่าไหร่ก่อน
สี่ห้าครับ
โอ้ย
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
ของแท้ของแท้
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบหก
ปฏิโทคักขึ้นแน่แท้เอาเบอร์โทรไปก่อนเบอร์โทรเฮา
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แปดหกหนึ่งศูนย์ครับ
แปดหกหนึ่งศูนย์
ครับ
ที่เด็ดครับมื้อนี้พญางัวหู เนี่ยกำลังดูดกันพอดีตัวนี้ แม่ลูก กำลังดูดกันพอดี เจ้าบ่าครับ สามสิบสามนะครับผมแม่ลูก ลูกกับแม่ โอ้นี่ครับ แม่ลูกครับผมไปหารุ่นนี่อยู่ แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่คือเหย่าดีครับเธอ เบื้องหน้าตาแม่ หูพร้อมตัวนี้ นี่ครับ แม่ลูกครับ สามสิบสามคะแนนส่วนสูงถ่ายกับประมาณร้อย สี่สิบได้อยู่ครับ อ้าวนี่ละ เบิ่งเอาด้วยพี่น้อง เพื่อมีผู้มักสนใจห้องไว้สามสิบสามคะแนนลูกตัวแม่ โอ้ยดูเตี้ยบ่เศร้าเลยบัดนี้ แม่ลูกเข้า อ้าวไปหารุ่นนี่อยู่เด้อพี่น้องนี่ครับแม่ลูก คมเดียวบ่ครับ อ้าวเน้นเน้นแคนแคนคมเดียวเลย โทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
สี่ห้าสามสี่
สี่ห้า
สามสี่
สามสี่ แม่ลูก สักการนี่ครับ มันนี่คนมาหางัวหลายครับงัวเลืงัวเนื้องัวเลี้ยงงัว ขุนขายนี่ครับหลายครับมันนี่ คนซื้อก็หลายคนขายก็หลาย กำลังตื่นตลาดกันช่วงนี้ โอ้ ของงามมาอีกแล้วตัวนี้ ลูกไปไหนบ่ครับ ลูกกับแม่แม่กับแม่ ลูกแม่อีละ แม่ลูก เอาแม่ลูกก่อนพ่อยักบาทพ่อ
แม่ลูกว่าสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพัน
แม่น
ห่วยฟังบ่ผิดตัวนี้
แม่นถือเป็นถือช่วงนี้
แม่ลูกสองหมื่นหกพันให้ฟังราคาจริงอยู่สนามเลยพี่น้อง โมเมนไปเบิ่งขอความเพิ่นผู้ลางคนก็เข้าใจผิดอยู่ช่วงนี้นะครับผมตื่นตื่นสนาม ผู้ลางคนบ่เคยเข้าสนามมากครับว่า งัวขยับพุงแห้งมันโมแมนครับเบิ่งเบิ่งราคาเป็นจริง นะครับผมสองหมื่นหกพันแม่ลูกลูกตัวเมีย คันเป็นงัวเฮาเฮาสิขายบ่ราคานี่ให้เกิดพิจารณาเบิ่ง จังหวะซื้อนะครับผมช่วงนี้อ้าวสองหมื่นหกพันแม่ลูก
แม่ลูก
แม่นี่สูงเกือบร้อยสี่สิบก็มาว่าร้อยสี่สิบนะครับแม่เพิ่น ลูกตัวแรกความ
ตัวแรก
ตัวนั้นนะพ่อ
พอพันนั่น
พอพันหน่อยเจ้าบาทครับ
สองเออหมื่นหมื่นเก้าพันตัวนั้น
หมื่นเก้าพันราคาห้องไว้อีก
แม่น
ตัวนี้สองหมื่นหกนี่ก็ห้องไว้คือกัน
ตัวลูกพริกแดงเลยตัวนั้น
ครับผมตัวพอพันในลูกพริกแดงนะครับผมเอาฝากเบอร์โทรไปก่อนพ่อเดี๋ยวเบิ่งง่วยอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้านะครับ ก็สิมีขยับบางตัวเนาะเนาะราคาแต่พี่หน้าเอานะครับผมมันสิบ่ได้อันราคาตรงกันทุกตัว ราคาเป็นห้องผู้ละคนมันก็ห้องหลายผู้ละคนก็ห้องหน่อยอันนี้แม่ลูกสองหมื่นหกพัน ราคาห้องไว้ลูกตัวแม่ สูงร้อยสี่สิบอันนี้พ่อพันหน่อยลูกไส้พริกแดง หมื่นเก้าสูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบสามขึ้นอยู่ นี่ครับลูกไส้พริกแดง นี่ครับ เขาท่าว่าสองตัวรูปรอกันพริกแดงก็ได้ นี่ครับแต่ว่าแม่ใหญ่นี่ร้อยสี่สิบแน่นอน มายืนไกลๆนี่ถึงแน่นอนครับแม่ลูกครับ เบิ่งราคาเอากับเปรียบเทียบเอาเด้อพี่น้อง ราคาห้อง ว่าเป็นราคาขายนะครับเบิ่งเอาพี่หน้าเอา เอามันมันครับผมนี่รูปรอเฮา มีของงามเข้ามาอีกแล้วบ้านี่ ห่วย ของงามตัวนี้ <laughs> มือนี้
เอองามอยู่
โอ้ ของงามกลับคืนมาอีกแล้ว
เออกลับขึ้นมา
คนคนงามหรืองัวงาม
คนก็งามงัวก็งามครับบ้านี้
เป่งคัก
แค่บาทละครับพ่อ
บาทสองห้า
สองห้านะครับราคาสมาชิกอีกแล้ว สองหมื่นห้าพันได้ของดีไปเลี้ยง นะครับเดินหน้าทั้งหมดนี่พ่อ เดินหน้าเพื่อนนี่ละ นี่ครับเบื้องโครงสร้างโดยรวม โอ้นี่ครับ สองหมื่นห้าพันได้ของงามไปเลี้ยง นี่ครับตัวนี้โอ้ ของแท้ตัวนี้ <laughs> ได้ระยะบาทครับแบบนี้ อืมนี่ครับไปแล้วครับสายเหนือเอา อ้าวสองหมื่นห้าพันครับเครื่องดำดำพ่วงหางดีหน้าตาดีนะครับเดี๋ยวเบิ่งลำตัวดันนี่ มอแดงแต่แขวตัวนี้ <laughs> โอ้คือคักคือแน่เนี่ยพ่อ
สมบูรณ์สมบูรณ์
ลูกจะแม่น
โอ้ลูกสาวซุปเปอร์แมน เครื่องดำดีโอ้ยคือดำคักแน่เลยป่ะนี่
ตำนี้ประกันตำนี้
เครื่องดำดีพ่วงหางก็ดี
ดำงามพร้อม
เงาหางไง แบบแดงจึงเครื่องโอ้ยแดดแน่แสบตา <laughs> เบอร์โทรไปก่อนครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
เออ
ไปลงงัวงาม
ส่งร้อยโลเด้อกันสองหมื่นห้า
ครับผมโอ้ส่งให้อีกร้อยโลส่งฟรีให้เลย
กันสองหมื่นห้า
ครับผม
น้ำไม่เนี่ยมัน
นี่ที่เด็ด เนี่ยเพิ่งอีกกลาง นี่ที่เด็ดเลยเจ๊ยัง
พันไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
เก้าสิบห้าเซน
เก้าสิบห้าเส้น
อ่า
แม่บอกบ่หรือยังไง
บ่มีญี่ปุ่นมาแก็บเลยบ่มี
แม่บอกตัวนี้ แม่พันธุ์
ไอ้มึงจะยันยังไปยัง
<laughs> หิมะตกหนักครับช่วงนี้ อย่าลืมหน้ากากอนามัยเด้อพี่น้องหิมะตกหลายช่วงนี้ แม่บอกบ่
แม่น
ใครบ่
บ่แน่ใจ
มอแน่ใจแน่มันของปองปอง
แต่ว่าบ่พอเมตรแน่นอน
เก้าสิบกว่าเส้นเปิดราคาไว้
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อย ใครอยากเอาไปอนุรักษ์ไว้เพิ่นว่า
หัวแขวหกเหรอ
แก้วหก เรื่องหน้าตา สายเลือดก้อย
อ่าสายสายย่อ
สายย่อ เอาไปเป็นข้วยแปลกอืมไตเม็ด
ไต่เมตรไต่เมตร
เป็นข้วยหน่อยข้วยแขะ ตัวเดียวบ่มื้อนี้
นี่คู่
เอ้าแม่ลูกก็มี อ่ะ ไปพุ่นอีละแม่บอกแม่บอก เอาราคาเพิ่นห้องไว้
อ่า
หมื่นกว่า
นาชีทองแล้วนะ
นาสีทองในเมืองแม่บอก บ้านนี้แม่ลูกดิบัดนี้
แม่ลูกหมื่นสามพันเก้า
หมื่นสามพันเก้าร้อย
หมื่นห้าพันห้า
สายเลือดร้อย ราคาห้องก็ซื้อ
เออมันให้อยู่หมื่นสองมันมันลุก
แม่ลูกหนึ่งหมื่นสามพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อย ของแท้ของแท้แปดสิบบาทอีกเออแถมค่าน้ำมันให้พร้อม ค่ามอเตอร์ไซค์
ว่าลูกแรกครับ
<laughs> งัวลูกตัวแรกพร้อม
อ่าแม่เมตรยี่สิบ
เออแม่เมตรยี่นี่ครับลูกตัวแม่งามๆเหมือนกัน
ห้าเดือน
ลูกห้าเดือนโอ้
แม่กับผสมพันธุ์รอบเรียบร้อย
เหมาะอีกแล้วไปหาสายเลือดก้อยไปเลี้ยง นี่เอาไปปล่อยไปป้ายาง
ประเภทเครื่องตัดหญ้า
เออเอาไปเป็นเครื่องตัดหญ้าไว้ เหมาะอีกแล้วอ้าวแม่ลูกแล้วก็แม่สาวแม่ท้อง โทรมา
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้า
สามสองเก้า
ว่ายุทธการพืชผลรถทรงมีครับผม
นี่ที่เด็ดอีกแล้วมีรถรับส่งให้เรียบร้อยเหมาะ
ไก่ไก่วิญญาณไปจักรราช
เออเอาปีหน้าเอาเลยพี่น้องโทรมาตามนั้น งัวงาม หัวโลน
ความผสมความผสม
พร้อมผสมพร้อมปาด ใหญ่เงาอัดลาด
เพียงเออ
ใหญ่เงาอัดลาดหัวโลน สามสิบสอง
แม่นห้อง
ฟังบ่ผิดอีกแล้ว
ครับ
ราคาห้องอีก
เมตรสี่สิบเจ็ด
เมตรสี่สิบเจ็ดหัวโลนโอ้ ไผเสียไปเขาคอกไว้เด้อพี่น้องไผผู้เบิ่นมีฟาร์มใหญ่ๆนะครับผมนี่เอารุ่นนี้เข้าไปก็บ่ผิดหวัง สามสิบสองคะแนน
สามหมื่นสองครับผม
โอ้สามหมื่นสองพัน เบื้องเบื้องเรื่องน้ำราง
แข้งแข้งขาใหญ่หนังหนังดี
หัวโลนพร้อมนี่นะ มันเฮ็ดเขาเฮ็ด อันเรียบร้อยสำหรับผู้มักหัวโลนเด้อพี่น้อง
สายแม่บอกแม่
เออท่านผู้บ่มักหัวโลนก็ซื้อเอาตัวเขาเงาๆ เอ้ากระสิแต้มน่ะตัวเฮ็ดจังได๋
แม่มันยังบ่หลุด
เออ ผู้คนนายห้อยมันก็ไปตีว่ามันหัวโลน
เออ
ไปเจองัวเขายาวก็ไปตีว่ามันเขายาว <laughs> แจ็คสีเสื้อไปดีเสื้อจะคว้ากันล่ะไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต่ามันเอา เอ้า
เหนือเบิ่งหนังเบิ่งแข้งเบิ่งขาไปโหลด
สามสิบสองเพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้ต่อรองเอาเด้อพี่น้องไผอยากได้คันบ่อยากได้เขาก็บ่ต้องต่อเพิ่นนะครับผมนี่ละ เอาเบิ่งกับเปรียบเทียบพิจารณาเอานะครับผมเพราะว่าเงินกับเงินเฮานั่นล่ะ
ดีบ่มีตำหนิหยัง
เออเอา
กันหูประกันเชื่องให้นำ
งัวดีบ่มีตำหนิหยังเออเพิ่นว่า พิจารณาเอาต่อรองเอาไปสนใจก็โทรมาอีกเบอร์ใด
เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้าครับ
สามสองเก้า
ครับผมยุทธการพืชผล
ประการพืชผลโอ้
ทรงมี
มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือก
ขาใหญ่หนังหนารับประกัน
มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือก เครื่องดำเครื่องใหญ่
ประเภทแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้
เครื่องดำเครื่องใหญ่ ของใหญ่ <laughs> เอาใครสนใจก็โทรมาครับพี่น้อง
สองหมื่นแปดพัน
ตัวนี้เป็นลูกไส้ของ
คู่นี่แพ็คคู่เลย ตัวนี้สามสิบเอ็ด
บักตัวน้อยนี่สามสิบเอ็ด
ตัวนั้นหกแปดตัวนั้น
บักตัวใหญ่หกสิบแปด ตัวน้อยนี่หมื่น
หมื่นห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อยตัวใหญ่
สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพัน บักสามสิบเอ็ดกับบักหกสิบแปด ตาไม่ใช่หรอคือตาตู่พักเดียว <laughs> อ้าวไปหาพอพันอยู่
เนี่ยสามสิบเอ็ดกับหกแปดเอาโลด
สามสิบกับหกแปดอันนี้ราคาห้องไว้เด้อพี่น้อง ห้องไว้แล้วก็ต่อรองเอา
หมื่นห้าพันห้าตัวนึงน่ะ
เบื้องหนัง
ตัวนึงก็สองหมื่นแปด
เนี่ยเบื้องหนังเบื้องหน้าตา
เนื้อหนังดี
ตัวนี้ส่วนสูงก็ประมาณร้อย
ตัวนั้นร้อยสามสิบห้าอยู่หรอกครับ
ร้อยเศร้าอีกตัวนึงประมาณร้อยสามสิบห้าแล้ววะนี่ครับหน้าตาตัวนี้ยังไม่ได้สนราคาเรียกตัวได้เนาะ
ครับบ่ได้สนครับมันเป็นงัวเขา
เป็นงัว
เห็ดพุดเขาให้เรียบร้อยตัวนี้ก็เฮ็ด
ขูดขูดเขาให้เรียบร้อยงัวหัวโลน นี่ครับรอดีอยู่
เอาเงินไปจ่ายให้มัน
อันนี้เพื่อมีผู้มักสนใจแต่มันอยู่เทิงโพ้นโจโก้เลยเด้อพี่น้องนี่ครับ เอามาโชว์ว่าอะไรบ่
ฮะ
จูงเอามาโชว์ว่าอะไรบ่มันบ่ถนัดปานนั้นเลย มันเห็นบ่ชัด <coughs> หนังหนาดีอยู่ครับแต่ละตัว ใครหาพอพันบ่ผิดหวังแน่นอน เบิ่งข้อ เดี๋ยวให้เราเอามาโชว์จังหน่อย มันบ่ถนัดปานไหนลงมาลุ่มอีกก็ได้ รอดีอยู่ อันนี้มักส่วนโตอยู่เด้อพี่น้องมักอยู่แต่ว่า อัน ราคาก็จังต่อรองเอา
ครับ
ตัวหน่อยอัน เค เอฟ สามหนึ่งตัวใหญ่เนี่ยบักหกสิบแปด นี่ครับ ศูนย์เขาใหม่เรียบร้อยทั้งสองโอ้รูปรอ นี่ครับเบื้องหัวหัวเบื้องเขา นี่นิ่งไว้เวลานิ่งไว้ นี่ครับใหญ่เง่า อาดลาด พอฟัน อ้าวเบิ้งคักๆบ่มีตำหนิหยังได้เนาะ
รับประกันให้ครับพี่
คุณรูปรอ อายุก็สิประมาณพอปีบ่ตัวนี้
ปีกว่าครับตัวนี้
ปีกว่าตัวนั้นก็สิบ่ถึงปี
ตัวนั้นยังไม่ถึงปีครับ
อืมนี่ครับใหญ่ยาวดี ตัวนี้หกสิบแปดตัวนั้นสามสิบเอ็ด
ครับ
มือเรื่องน้ำล่างดีนี่ครับไป
ยี่ห้อ ครับ
ไป
ยี่ห้อ เค เอฟ ครับ
ครับผมยี่ห้อ เค เอฟ อ้าวไปสนใจโทรมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ นี่ครับรูปล่อเฮา
ประกันตำหนิครับ
ประกันตามนี้ให้ เออพอพันทั้งสองตัว มีตัวงามครับมันนี้ งามบางคนอยู่อ้าวเบิ้งเปรียบเทียบกันสายเนื้อสามหมื่นเจ็ดพัน ท้ายนี่สูงร้อยห้าสิบ โอ้ใหญ่แห้ง ราคาห้องไว้ โอ้ยใหญ่ยาวอาลาดเอ้าสำหรับเคียงเนื้อเด้อพี่น้องมักของใหญ่ๆนี่ครับ นอกใหญ่นอกใหญ่ไข่ใหญ่ สามหมื่นเจ็ดพัน น้ำหนักประมาณจะกิโลพอแบบนี้ ห้าร้อยกว่า ประมาณห้าร้อยขึ้นเพิ่นว่า นี่ครับ เนื้อแน่นๆแข็งๆงัวก็ได้อายุแล้วนี่ครับสามหมื่นเจ็ดราคาตั้งไว้ โอ้สมัยตะกี้ก็สิบ่ได้ราคานี่นะครับ เอาราคาห้องก็ซื้อครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งแม่ลูกแม่นี่ครับ แม่ลูกกับแม่เจ้าบาทพ่อแม่ลูก
พวกนี่สามหมื่นสอง
สามสิบสองแม่ลูกลูกแม่ ลูกซี่ไล่ตัวนี้ พ่อได้ไล่แน่นี่ แม่ก็สูงร้อยสี่สิบห้าบวก แม่ลูกลูกตัวเมียอันนี้แม่ อันนี้ลูกตัวเทิร์กนี่แม่นี่บ่ครับ โมแม่นเนาะแม่ได้เล่ เอ้าบานนี้แม่เล่มาละบานนี้พี่น้อง อันนี้แม่ลูก แม่เล่ของเพิ่นของเพิ่นด้วยกันลูกตัวเทิร์ก ครบนี้บาทพ่อ สองหมื่นเก้าพันไปหาแม่ลูกเล่อยู่ สองหมื่นเก้าพันบาทหัวโลน สองหมื่นเก้าครับไปหางัวเล่อยู่ แม่ลูกเล่ครับสองหมื่นเก้าพันบาท ขาวจุนพูนนี่ครับแม่กับลูก ลูกเถิกเอาขุนต่อเลยได้เลยงามดีเลี่ยมตัวดี อันนี้แม่ สองหมื่นเก้าราคาเพิ่นห้องไว้เอาลูกมันขุนต่อเลย เหมาะเลย ขุนลูกต่อเลี้ยงแม่ไปอีกเอาลูกเอาเต่ามันเพิ่มมาอีก เอาราคาห้องไว้ต่อรองได้โทรมาบ่ได้พ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดสามเก้าเจ็ดครับ
แปดสามเก้าเจ็ด อำเภอ
โนนคูนครับ
โนนคูน ไปพุ่นแล้วเด็กชายไปพุ่นแล้วแล่นพุ่นแล้วไปเรียนละ หมอเหล่เฮา
พันแต่แม่มัน
ถามมึง อ้าว ไปหาพอพันอยู่เจ้าบ้านน้อง
แปดสิบสองร้อยครับ
โอ้รูปลอกว่าเก่าต้นมือนี่
ลูกพริกแกง
ลูกพริกแกง
พริกแกงเขียวหวาน
ตัวนี้ลูกพริกแกงเขียวหวาน แปดสิบสองร้อย
ครับ
โอ้ลูกพริกแกงครับว่าแม่นลูกพริกแดงคือเขา
บอครับ
ตัวนี้ลูกพริกแกง โอ้พ่อพันธุ์
มาก ลูกลูกหำยืนเลยลูกหำ
โอ้จับได้ใบได้
ลูกน้ำเสือได้เลยครับรีดน้ำเสือได้
โอ้ใครสนใจรุ่นนี้นะผมนี่ มาตรฐานดี
นู่นหลังกงของโนก
เสียเอจัดให้ แปดสิบสองร้อย
ครับ
โอ้ยของแท้ตัวนี้
ครับ
แป๊บนึงพ่อแป๊บนึงเอาพอพันนี่ก่อนเอา แปดสิบสองร้อย
ครับ
พิเศษเลยมือนี้
ของแท้ครับตัวนี้มันพอพันป้อมพอพันจริงๆเลยตัวนี้
ของแท้ อืม เนื้อหนังดี พร้อมใส่งานอีกแล้วไปหารุ่นนี้อยู่
ตอนนี้เริ่มเริ่ม
หันหน้าพี่บอกละ
มีน้ำเสือแล้วเริ่มรีดได้ละ
โอ้เริ่มดีน้ำเสื้ออีก
<laughs> ได้รีดออกแต่ล่ม
<laughs> โทรมาเมื่อไรไป
ศูนย์แปดสี่ครับ
โอเค
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
โอ้เอาที่เด็ดเฮา นี่ รุ่นไฟซี่แล้ว ไฟยามเฮารุ่นนี้มาตรฐานดี โอ้รูปรอหน่อยครับเอาสนใจโทรมาตามเบอร์ เอาโอเค อย่างเฮ็ดหน้าผิดหวังเอาวะนี่ คือเฮ็ดหน้าผิดหวังเด้อ <laughs> ไปเบิ่งพระบิดามาพอดีครับวันนี้เฮ็ดหน้าผิดหวังอีก โอ้ รุ่นบุกเบิกตัวนี้ รุ่นบุกเบิกรุ่นโบราณนะครับผมนี่ของพระบิดาสำบายดี
ครับ
<laughs> ของพระบิดาเป็นไงคือเฮ็ดหน้าผิดหวังเลยบ่ท่าน
ฮะ
คือเฮ็ดหน้าผิดหวังเขาเบา
โอ้ยผู้สาวเมียไหมเอาผัวไหม
ผู้สาวเอาเมียใหม่
ผู้สาวผัวไหม
ผู้สาวเอาผัวใหม่
บ่ผิดหวังไอ้
<laughs> โอ้ เศร้าเลย <laughs> แจ็คบาทนะครับแบบนี้
เอา ให้ว่า หาสองเจือก็แปลว่าหมื่นผู้เดียวนั่น ให้แต่จังสี่ห้าพันมาอีกห้าพัน
อืม ห้าพัน
แปลว่าหมื่น
หมื่นห้าพัน
เออเรามาอีกเรื่องนี้อีกห้าพันหมื่นห้าพันแล้วเพราะว่ามันมาสองเทื่อให้เทื่อละห้าเนาะ
เออ
นี่
โอ้
ห้าพัน
ให้ห้าพัน ขายบ่ได้ นี่ครับเบิ่งเอาสายเลือดลอยเฮาต้องการต้องการจักบาทต้องการ ต้องการหมื่น
บ่ ว่าจะห้าพันหกพันเอาดอก
อืมเขาให้แล้ว
ครับเขาไงล่ะ
แต่ว่ายังยังบ่ทันได้ขาย
สองเทื่อนั่นมันก็หมื่นละเนาะ
สองเทื่อก็เป็นหมื่นนะเด้บาทนี้
ผู้เดียวนั่นละให้
โอ้ให้สองเทื่อ
นี่ นี่พอพอพอซื้อบ่เศร้าบาทนี่
พอซื้อ
เดี๋ยวมาขายนี่ นี่เศร้าบาท
พอซื้อพอซื้อ
แม่แรง
โอ้
นี่สิแต่เมืองแม่แรง
เออเอาเอา
ตกลมก็ขึ้นได้เลยจังหน่อยหนาฝน
อืมนี่
ดีหรือยัง
มาถ้าไปตกลม
ตกลมหนาฝนนี่บ่ต้อง
ขายขายวิซ่าหรอ
ขายวีซ่า
ผู้เมียบ่ต้องเอิ้นผัวผู้ผัวบ่ต้องเอิ้นเมียมาขึ้นแล้วนี่
อืม
ผัว
อืม
ตกลมบ่เป็น
เออของแท้เขา
ของแท้
โอ้เขาท่า แฮมลมก็บ่ต้องลุก
สาว
แฮมลมก็บ่ต้องลุก
นี่มาขายเพิ่นได้นั่ง
มาขายเพื่อนได้นี่เพื่อนที่ซื้อนี่
เอาบ่เอางัวแหละ
มาแม่มาแม่เอางัวแหละออกมาแม่ โอ้
ไก่ๆก่อน ไก่ๆก่อน
ไก่ก่อนแล้ววะ
ยังคือซื้อ
ไก่ก่อนเอียงมาคืออันนี้ก็เก่า
เอาไว้โดนบ่คือต่อ
ยังหน่อยก็เก่า โอ้ยตัวหน่อยก็เก่า
ทำนี่ละพอดีนั่ง
ว่าได้กินข้าว
ตามมา
แม่นบ่ รุ่นไฟเซ่
หอมปานให้กับไข่นี่
อืม
ต่อขายลอตเตอรี่
ตัวเดียวบ่ครับนี่
ครับตัวเดียว
ตัวเดียวแขนๆนะครับผม
เดี๋ยวเอามาสองตัว
โอ้ ขายไปแล้วหนึ่ง
ขายตัวหนึ่ง
ห่วยเขาคือเป็นแต่อันนี้เด้เอาไปอนุรักษ์ไว้เด้
ขายประหยัด
ไว้ข้างฟ้า
รุ่นเก่า
<laughs> รุ่นเก่า
เป็นพระมีราคาเลย
<laughs> ถ้าเป็นฟ้ามีราคา